เจ๊สวัสดีครับ
อ้าวพอดีจ้ะวันนี้จะมากินที่ร้านเหรอ
อุ้ยไม่หรอกเจ๊วันนี้เห็นว่าเจ๊หยุดยาวร้านน่าจะคนเยอะเลยว่าจะมาช่วยเจ๊อะ
มาดีดีดีเลยวันนี้ลูกค้าจองตั้งหลายโต๊ะเลยนะ
โหจริงเหรอเจ๊
โอ้ใช่มาพอดีเลย ดีแล้วที่มา
โอเคงั้นเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดหลังร้านก่อนแล้วเดี๋ยวเอามาช่วยเจ๊จัดโต๊ะดีกว่า
ได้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 เร็วๆนะ เดี๋ยวไม่ทันเด้อ
ใครจองโต๊ะมาเจ๊เยอะมากเลยเหรอ
โอ้เยอะวันนี้เยอะมีทั้งลูกค้าเด็กผู้ใหญ่อะไรกันเต็มไปหมดเลย
โอ้ยขายดีแล้วสิ
แต่เห็นโอ้ใช่ขายก็เรื่อยๆแหละก็ไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่หรอกเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีช่วงเนี้ย
อ๋อเศรษฐกิจไม่ดีเหรอเจ๊หรือว่าเป็นอย่างอื่น
ก็หลายๆอย่างโอ้หมูก็แพงอะไรก็แพงแพงไปหมดเลย อืม
แย่เนาะ
ใช่แย่หมูนี่กิโลตั้ง220เลยนะแพงมาก
อ๋อ โอ้ เจ๊อันนี้หมูหรือทองเนี่ยราคาแพงขนาดนี้
โอ้แพงมากอืม
แย่เนาะ
ใช่แย่
สวัสดีครับเจ๊
อ้าวสวัสดีจ้า เมฆไม่ได้เจอกันตั้งนานหล่อขึ้นนะเรา
หาแล้วเป็นไงบ้างครับเจ๊สบายดีไหมครับ
โอ้ยเรื่อยๆแหละก็ตามประสาคนมีอายุอะเนาะ
อุ้ย
อืมอะไร
อันนั้นหุ้นส่วนใหม่เจ๊เหรอ
<laughs> เพิ่งจะหุ้นกันได้แค่เดือนหนึ่งนั่นแหละ
นาเขาคุณนะ
อืมคิดเยอะอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนมา นั่ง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  เดี๋ยวไปเอาหม้อมาให้รอแป๊บนึงนะ
ได้นะ
เอาเมฆถึงไวจังอะ
อ่ะพี่อ้อนสวัสดีครับ
อืม
เอาแล้ว หมอกไม่มาด้วยเหรอครับ
หมอกยังเคลียร์งานไม่เสร็จเลยอะแล้วนี่คนอื่นยังไม่มาอีกเหรอ
ยังเลยนะครับแต่เห็นว่าเดี๋ยวจะตามมานะ ไอ้แสนสุขมันอัดเพลงอยู่อะ
อ๋อ โอเค แล้วนี่สั่งอะไรยังอะ
ยังเลยพี่ก็ผมก็รอคนอื่นมาได้แหละครับ
เออพี่โคตรหิวเลยอะ
งั้นพี่สั่งอะไรก่อนไหม
ได้ได้ได้เฮ้ยได้ฟังเพลงคนนี้ยังที่เขาชื่อโยโย่ซิมอนมาสอะ
เพลงอะไรพี่
พี่จำชื่อเพลงไม่ได้แต่แบบศิลปินชื่อว่าโยโย่ซิมอนมาสเฮ้ยเพลงนี้ดีมากจริง
ใครอะพี่ผมไม่เห็นคุณเลย
เป็นศิลปินใหม่เฮ้ยแต่เพลงเขาดีมากเลยนะเอาไว้ลองไปฟังดู
ได้ได้ครับได้เดี๋ยวลองไปฟังดูครับ
แล้วช่วงนี้เป็นยังไงอะโอเคปะ
ก็ ดีขึ้นนะพี่ดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลย
เออดีแล้ว ช่วงนี้หมอก็ทำงานหนักมาก
อืม
ยุ่งหัวฟูหมดแล้วนะ
ก็ดีแล้วฮะเขาขยันเงี้ย
อืม เออนี่เขา มีพวกแบบเนื้อปะ
น่าจะมีนะฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าปกติผมไม่ค่อยกินเนื้อพี่
อ๋อเหรออืม
เอ้า ไปเจอกันได้ไงเนี่ย
พอดีไปอัดรายการที่สตูดิโอที่แสนสุขเขาอัดเพลงก็เลยมาพร้อมกัน
อือฮึ
อ๋อโอเคเฮ้ยนั่งก่อนนั่งก่อน
โอเค
เราจะลง
มาแล้ว
อ้า
เย้
ย
ขอบคุณค่ะ
ร้อนๆระวังนะ
ได้เลย
ได้ครับ
เดี๋ยวเอาเนื้อมาให้นะ
โอเคค่
ได้ครับ
โอเค
ะ หิวน้ำเนาะ ไปเอาน้ำ
เนื้อมาแล้ว
อุ้ย
โอ้ย
น่ากินมากขอบคุณค่ะ
เดี๋ยววันนี้เจ๊ก๊อฟบอกว่ามีคนจองโต๊ะเยอะแยะพี่ก็นึกว่าใครพวกเรานี่เอง มีอะไรอยากสั่งอีกอยากกินอีกบอกพี่นะเดี๋ยวพี่เอามาให้อีก
เอามาค่
ได้เลยครับ
โอเคครับกินให้อร่อยนะ
ะ ค่ะ
มา
น้ำจิ้มมาแล้วจ้า นี่กินกันยังไงไม่มีน้ำจิ้ม
ลูก
ช่วยใจหยิบหน่อยช่วยใจหยิบหน่อย
เดี๋ยวมาให้กี่คนเนี่ย
หลายเลย
มา
โอเค
อ้าว อ้าวแพรวตื่นแล้วเหรอ
แพรว
สวัสดี
อ่ะเอาแพ้วเหรอ
ตื่นแล้วสิ พวกเธอนัดกันเช้ามากเลย ที่นี่เพิ่งจะ8 โมงเอง เออแล้วนั่งอยู่กันครบเลยเหรอ
รบกวนด้วยนะลูก
ได้
ใช่ใช่ใช่มากันครบเลยแหละ มาเจ๊ก็มานั่ง
เออแม่เป็นยังไงบ้างคะ
แม่ก็สบายดี อยู่กับน้ำไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ
ก็ดีค่ะ อากาศหนาวนิดหน่อย แต่ว่าก็มีความสุขดี เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวแพลวก็เรียนจบแล้ว มีบริษัทที่ไทยรับแพลวทำงานแล้วด้วย แล้วก็ใกล้บ้านด้วยนะ
ดีเลยกลับมาจะได้อยู่ด้วยกันเนาะ รีบๆกลับมาล่ะ
bye bye แพลว
เดี๋ยวไปหลังร้านก่อนนะทุกคนนะ
ได้ครับ
จะเอาอะไรก็เดี๋ยวเรียกเด็กเสิร์ฟเอาเนาะ
ได้ค่ะ
เติมได้ไหม
ขอทาน
ได้อยากได้หมูอ่ะ
เห็นมันว่าอยู่ตั้งนานแล้วขอเลยนะ
อะไรนะ
กำลังร้อนๆเลย
เดี๋ยวค่อย
เออ ว่าแต่พวกเราสามคนเนี่ย ก็ถือว่ามาไกลเลยนะ แล้วไอรายการท่องเที่ยวอะครับ ตอนนี้เป็นไงบ้าง
อ๋อ ก็ตั้งแต่พวกเราสามคนเรียนจบใช่ไหมเนี่ยต้องโชคดีนะเนี่ยที่ได้แม่ของเบลแล้วก็นาวเขามาช่วยไว้ แล้วป้าเราก็ช่วยด้วย ช่องผมของพวกเราก็เลยมีฐาน follower เยอะขึ้น แล้วเราก็เลยเริ่มทำรายการด้วยกันใช่ไหมลองผิดลองถูกกันมาตั้งนานเนาะ
แต่ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก นี่เบลก็เพิ่งจะโอเคขึ้นจากเหตุการณ์นั้นอ่ะ ก็เลยเพิ่งจะโอเคกับการออกกล้องอ่ะ ใช่
แต่เอาจริงๆก็ฮอตอยู่นะเบลว่า
อะไร
เฮ้ย
เอาไปเลยกินไปเลยไปกินเลย
ก็มีนักร้องดังอ่ะเขาติดต่อมาให้เบลเป็นนางเอก MV ไม่ใช่หรอ
โอ้ยจริงปะเนี่ย
ก็ได้เพื่อนเพื่อนเบล support แหละค่ะก็เลยแบบกล้าทำนู่นทำนี่ขึ้นอะไรเงี้ย เดี๋ยวถ้า MV ออกเดี๋ยวเอามาอวดนะคะ
ได้ได้รอดูเลย
เป็น
ตื่นเต้นรอดูเพื่อนเลย
ว่าแต่นาวเหอะช่วงนี้ทำอะไรอยู่ฮะ แปลกๆนะเราอ่ะ
จริง
นาว นาวก็สบายดีนะ นาวก็ไม่อะไร
แล้วน่ายังไง ช่วงนี้เป็นยังไงไม่เห็นเล่าให้พี่ฟังเลย เล่ามาเลย
ก็อ่ะ ถือว่าบอกเลยละกัน ตอนนี้นาวอ่ะ มี plan อยากจะไปประกวดมิสแกรนด์อยู่
เฮ้ย
จริงไหมเนี่ย
ใช่
เอาเลยเอาเลย ตอนนี้นาวก็เริ่มไปเรียนพูดแล้วก็เรียนเดินแล้วก็เรียนตามการตอบคำถามแล้วแหละใช่
สุดยอดเลยเอาเลยนาวพวกเรารอ support เต็มที่
ใช่ใช่
จริงจริงเฮ้ยงั้นเดี๋ยวเบลช่วยออกแบบชุดป่ะ
ได้
เบลกำลังแบบสนใจเรื่องนี้อยู่เผื่อได้แบบชุดประจำจังหวัดยอดเยี่ยม
ได้เลยเออเลิศ
งั้นเดี๋ยวบอลช่วยแต่งหน้าให้เอาให้เลิศเลิศปังๆกว่าทุกจังหวัดเลยดีป่ะ
ได้เลิศเอาเลย
แล้วแบบนี้ต้องไปดูดวงก่อนสมัครด้วยไหมเนี่ย
ไม่ดูดวงอ่ะ
กินเยอะๆกินเยอะ
เฮ้ยใครดับเพลงอ่ะ
ๆเจ๊ครับ อ่ะโอเคไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยวเราเล่นดนตรีสดให้ฟังแล้วกัน
เฮ้ย
รอดนะ
มา เอาเลยนะ ก็บทเพลงนี้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนหลายคนน่าจะเคยได้ยินแล้ว แล้วก็พอรู้จักกันพอสมควร เพลงนั้นมีชื่อว่า
เคยคิดว่าเรานั้นยืนอยู่คนเดียว เคยคิดว่าไม่มีใครเคียงข้างกาย ความมืดมิดที่ขังฉันอยู่ข้างในไม่มีทาง แต่เหมือนว่ามีแสงที่ส่องประกาย
เย้ เออว่าแต่แสนสุขยังไม่ได้เล่าให้ฟังบ้างเลยเป็นยังไงบ้างอะตอนเนี้ย
อ๋ออ่ะเดี๋ยวไปนั่งคุยกันเลยป่ะ
มากินข้าวทีก็ต้องอัปเดตกันหน่อย
ตอนนี้หรอ ตอนนี้เราก็เป็นนักดนตรีอิสระ แล้วก็กำลังทำเพลงอยู่ ก็ทำกับพ่อแล้วก็กับไอ้เมฆนี่แหละ
อ๋อ
ใช่
คือจริงๆอ่ะไอ้แสนสุขอ่ะ มันจะไปทำเพลงที่เมืองนอกตั้งนานแล้ว แต่ว่ามันห่วงพ่อ มันก็เลยไม่ไป
จริงๆอ่ะก็ทำอยู่นะ แต่ว่าก็ทำออนไลน์เอาอะ ช่วงนี้มันมีอินเทอร์เน็ตไงทำอะไรมันก็สะดวกขึ้น
ก็ดีนะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งไอ้เมฆมันจะได้ทำสิ่งที่มันอยากทำด้วย
เฮ้ยเวอร์ไป เราแค่ได้สอนหนังสือแหละ
แค่สอนหนังสืออะไรเมฆหมอกอะบอกเบลนะ ว่าตอนกลางคืนอะเมฆทำงานหนักมากไม่ยอมหลับยอมนอนเลย จะมาแค่สอนหนังสืออะไร
ก็ไม่ขนาดนั้น เราก็ทำเพลงบ้างนะ ตอนคืนอะ แต่ว่า ทำไงได้อะเราไอ้แสนสุขมันคนละแนวกันอะไอ้นี่มันอินดี้ ส่วนเราอะชอบทำเพลงที่มันฟังสบาย
เมฆมึงก็ทำเพลงให้กูเยอะแหละ เออทำเพื่อตัวเองบ้างก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ๆ งั้น ไว้เดี๋ยวเราจะลองตั้งเป้าหมายในปีหน้าแล้วกันนะ
ทำได้อยู่แล้ว
มีอะไรอยากให้ช่วยก็บอกได้นะ
ใช่
งั้นขี้หมูไว้ก่อนเลยอย่างแรก
มา
เออ ว่าแต่วันนี้หมอไม่มาเหรอ
หมอมันบ้างานอะตั้งแต่พี่เปิด production house อะนะ งานก็เยอะมาก แล้วหมอก็ทำเองแทบทุกอย่างเลย แล้วช่วงหลังๆมาเนี่ยหมอก็เรียนรู้การดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์พี่ด้วยนะ หมอบอกพี่ว่าเผื่อว่าวันหนึ่งพี่เมฆเนี่ยจำไม่ได้จะได้ดูแล
เฮ้ย พูดไป
เออแต่ก็ไม่แน่นะ
มีปืนปังอยู่
เฮ้ย
อุ้ย สวัสดีครับ
ไม่ได้เจอกันนานเลย
เป็นไงมาไงครับเนี่ย
โอ้โห ไปไหนอะ
มายังไง
ก็มาทานด้วยกันนี่ไง
อ๋อ
เหนื่อยไหมคะนั่งก่อน
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยโอ้ย สวยขึ้นนะเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับพี่ มาใครกินก่อนเลย
แบ่งกันนะโอ้ย
นี่ไง กินเลยค่ะ
เอาเลยค่ะ
ไม่นาวเลย
ได้ครับยังไม่ได้กินอะไรเลย
ครูไม่ได้เห็นรอยยิ้มของทุกคนมีความสุขแบบนี้มานานแล้ว ครูยินดีกับความสำเร็จของทุกคนด้วยนะ แม้ว่าบางครั้งความสำเร็จมันอาจจะดูยากลำบากมากก็ตาม แต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้มัน ไม่นานเราก็จะได้รับความสำเร็จนั้นมา วันนี้ครูดีใจที่ได้เห็นภาพครอบครัวที่มีความอบอุ่น ครอบครัวที่ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบแผนค่านิยมเสมอไป แต่ครอบครัวคือที่ที่เรามีความสุข และก็ความสบายใจ เป็นพื้นที่ที่เรากล้าแชร์ปัญหา ความลำบาก และก็ความสำเร็จ อย่าลืมนะ พวกเราทุกคนคือครอบครัว
เคยคิดว่าเรานั้นยืนอยู่คนเดียว เคยคิดว่าไม่มีใครเคียงข้างกายความมืดมิดที่ขังฉันอยู่ข้างในไม่มีทาง แต่เมื่อเรามีแสงที่ส่องประกาย กลับไปในความทรงจำที่เลือนหายไป ได้พบวันนี้คือเสียงที่อยู่ข้างใน What I love วันที่ฉันล้มลงก็เพราะมีเธอคอยห่วงใย บอกให้ฉันเริ่มต้นใหม่พร้อมปลายทางอย่างฝัน เพียงแค่เราจับมือแล้วเริ่มใหม่ เพียงให้ใจกับใจได้รวมกัน เพียงแค่เธอและฉันเข้าใจนับจากวันนี้และตลอดไป Just restart Just restart Just restart วันที่ฉันล้มลงก็เพราะมีเธอคอยห่วงใย บอกให้ฉันเริ่มต้นใหม่พร้อมปลายทางอย่างฝัน เพียงแค่เราจับมือแล้วเริ่มใหม่ เพียงให้ใจกับใจได้รวมกัน เพียงแค่เธอและฉันเข้าใจนับจากวันนี้และตลอดไป Just restart Just restart Just restart Ooh, oh. ในทุกๆเวลา ในทุกๆนาทีนับจากตอนนี้ไป ฉันจะก้าวต่อไป จะไม่เปลี่ยนใจอีกแล้ว เพียงแค่เราจับมือแล้วเริ่มใหม่ เพียงแค่ใจกับใจได้รวมกัน เพียงแค่เธอและฉันเข้าใจนับจากวันนี้และตลอดไป เพียงแค่เราจับมือแล้วเริ่มใหม่ เพียงให้ใจกับใจได้รวมกัน เพียงแค่เธอและฉันเข้าใจนับจากวันนี้และตลอดไป Just restart
Hard to hard, never give up บอกกับใจตัวเองให้ลุกขึ้นมาและ stand up ให้เธอเชื่อใจ ไม่ว่าเมื่อไร เราจะผ่านมันไปด้วยใจที่เราได้รวมกันในฉันและก็มีเธอ
Just restart.
ไม่ว่าอุปสรรคใดๆที่เรานั้นได้เจอฉันพร้อมจะเดินอยู่บนทางที่เผชิญกับความฝันที่เธอเคยมี no matter what.
Just restart. Just restart.
เคยคิดว่าเรานั้นยืนอยู่คนเดียว เคยคิดว่าไม่มีใครเคียงข้างกาย ความมืดมิดที่ขังฉันอยู่ข้างในไม่มีทาง แต่เมื่อว่ามีแสงที่ส่องประกาย กลับไปในความทรงจำที่เลือนหายไป ได้พบวันนี้คือเสียงที่อยู่ข้างใน What I love วันที่ฉันล้มลงก็เพราะมีเธอคอยห่วงใย บอกให้ฉันเริ่มต้นใหม่พร้อมปลายทางอย่างฝัน เพียงแค่เราจับมือแล้วเริ่มใหม่ เพียงแค่ใจกับใจได้รวมกัน เพียงแค่เธอและฉันเข้าใจนับจากวันนี้และตลอดไป Just restart Just restart Just restart วันที่ฉันล้มลงก็เพราะมีเธอคอยห่วงใย บอกให้ฉันเริ่มต้นใหม่พร้อมปลายทางอย่างฝัน เพียงแค่เราจับมือแล้วเริ่มใหม่ เพียงให้ใจกับใจได้รวมกัน เพียงแค่เธอและฉันเข้าใจนับจากวันนี้และตลอดไป Just restart Just restart Just restart Ooh, oh. ในทุกๆเวลา ในทุกๆนาทีนับจากตอนนี้ไป ฉันจะก้าวต่อไป จะไม่เปลี่ยนใจอีกแล้ว เพียงแค่เราจับมือแล้วเริ่มใหม่ เพียงแค่ใจกับใจได้รวมกัน เพียงแค่เธอและฉันเข้าใจนับจากวันนี้และตลอดไป เพียงแค่เราจับมือแล้วเริ่มใหม่ เพียงแค่ใจกับใจได้รวมกัน เพียงแค่เธอและฉันเข้าใจนับจากวันนี้และตลอดไป Just
Hard to hard, never give up. บอกกับใจตัวเองให้ลุกขึ้นมาและ stand up ให้เธอเชื่อใจไม่ว่าเมื่อไร เราจะผ่านมันไปด้วยใจที่เราได้รวมกันมีฉันและก็มีเธอ ไม่ว่าอุปสรรคใดๆที่เรานั้นได้เจอฉันพร้อมจะเดินอยู่บนทางที่เผชิญกับความฝันที่เธอเคยมี No matter what.
Just restart.